ตอนที่ห้า การรวมกันของแม่น้ำร้อยสาย วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ไหลกันมาคนละทิศ ไหลกันมาคนละทาง เชื่อมโยงจิตวิญญาณ ประสานคุณงามความดีเป็นสายน้
ธรรมาธรรมสงคราม เป็นมหากาพย์ เป็นการต่อสู้
ชีวิตนั้นผูกพันเส
ระหว่างความดีงามความถูกต้อง กับความชั่วร้าย
อย่าให้ใครผู้ใด
อันมีมาแต่ปางบัน
มาย่ำ
และประเทศไทยในปัจจุบัน
เมืองไทยต้องมีคนดี
ธรรมะและอธรรม ต่างผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ ตลอดมา ขึ้นอยู่กับว่า
ความตายอยู่ที่ปลายจมูก
ฝ่ายไหน จะมีพลัง
อยากบอกให้รู้อีกไม่นานคุณคงต้องตาย
มากกว่า
ก่อนจะตายยังไม่สายทำความดี
ในการชุมนุมที่สวนลุมชุมชนดูไปครั้งนี้ มีผู้ตั้งประเด็นถามพ่อครูว่า ทำไมคนชั่วรวมตัวกันได้ดี แต่คนดีรวมตัวกันไม่ค่อยได้ พ่อครูตอบว่า คนชั่วเขามีอามิสสินจ้าง แต่พวกเรานั้นมาทำอย่างไม่มีอามิสสินจ้าง ไม่มีเครื่องล่อ แต่คนดีก็ยังมีอัตตามานะ และมันมีหลายชั้น มันถือดี นึกว่าตนดีกว่า จึงมีการข่ม ดังนั้นการที่ฝ่ายธรรมะจะมีอัตราก้าวหน้าของการชุมนุมได้นั้น ต้องทำการสลายอัตตานั่นเอง
ถึงเวลา เราเหล่าประชาชนไทยร่วมดวงใจขับไล่เผด็จการเสียสละออกมาสู่ผู้ไทยให้ลูกหลานอำนาจรัฐอันธพาลต้องสิ้น ไป
เมื่อย่างเข้าสัปดาห์ที่สี่ของการชุมนุมที่สวนลุม ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดได้ปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด ทั้งคุณภาพและปริมาณ แกนนำจากหลากหลายค่าย หลากหลายสีเสื้อมาร่วมชุมนุม ทั้งที่มาขึ้นเวทีและมาเยี่ยมเยือนให้กำลังใจ นักคิดนักเคลื่อนไหวในสังคม แอคทิวิสต์ ทั้งฝั่งประชาธิปัตย์ พันธมิตร และอีกหลากหลายกลุ่ม
ลุกขึ้นสู่พังโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน
ที่มีวันนี้เพราะเราผ่านวันนั้น ที่เขาเหล่านั้นล้มลง หากในวันนั้น ไม่มีเขาคง วันนี้จะยืนยง อย่างไร
ในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แกนนำพันธมิตรทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสอง ประกาศสลายแกนนำพันธมิตร ปลดปล่อยมวลชนให้มีอิสระในการเคลื่อนไหวร่วมกับกลุ่มอื่น เพราะแกนนำมีเงื่อนไขจากศาลทำให้ไม่สามารถนำมวลชนได้ จึงประกาศยุติบทบาทของแกนนำพันธมิตร หลังจากได้นำมวลชนต่อสู้กับระบบทักษิณมาร่วม แปด ปี เป็นกระบวนการประชาภิวัฒน์และตุลาการภิวัฒน์ร่วมกัน สามารถไล่ทักษิณออกนอกประเทศได้ และล้มรัฐบาลนอมินีทักษิณได้สองรัฐบาล นี่คือตัวอย่างอันน่าชื่นชมของการสลายตัวตนเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมือง และในคืนวันที่ ยี่สิบห้า อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ อดีตแกนนำพันธมิตร ก็ประกาศเข้าร่วมชุมนุมที่สวนลุมอย่างเต็มตัว
พวกท่านไม่ต้องรอแกนนำพันธมิตรแล้ว
วันนี้เพราะเราผ่านวันนั้น ที่เขาเหล่านั้นล้มลง หากในวันนั้น ไม่มีเขาคง วันนี้จะยืนยงอย่างไร
ถึงเวลา เราเหล่าประชาชนไทยร่วมดวงใจขับไล่เผด็จการ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคม
เสียสละ ออกมาสู่
สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่มีประชาชนหลากหลายกลุ่มมารวมตัวกันที่สวนลุมชุมชนดูไป มากที่สุดตั้งแต่เริ่มชุมนุมมา มีทั้งกลุ่มหน้ากากขาวที่มาอยู่แล้วทุกวันอาทิตย์ และมีกลุ่มนักศึกษาอาชีวะที่รวมตัวกันมามากถึง สี่สิบแปด สถาบัน ทำให้เกิดภาพประทับใจ จากที่เคยได้เห็นภาพนักศึกษาอาชีวะยกพวกตีกัน ก็มาเป็นภาพนักศึกษาอาชีวะยกพวกไหว้กัน พากันมาแสดงพลังปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และต่อต้านคอร์รัปชัน ถือเป็นความมหัศจรรย์ของพลังที่เกิดได้เพราะการลดละอัตตาตัวตนและพลังแห่งความรักสถาบัน เปลี่ยนพลังวัยรุ่นร้อนแรงฆ่าแก่งกัน มาเป็นพลังสร้างสรรค์รวมกันเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์
ราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย
น้ำย่อมไหลไปหาน้ำ น้ำมันย่อมไหลไปหาน้ำมัน คนดีย่อมไหลไปรวมกัน เหมือนแม่น้ำร้อยสาย ที่ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่ ที่จะไปช่วยชะล้างบ้านเมือง ให้สะอาดจากความสกปรกโสมมของระบอบทักซิโนมิก ที่กัดกินบ้านเมืองจนใกล้จะล่มจมอยู่แล้ว ดังที่พ่อแห่งแผ่นดิน องค์ราชันของพวกเรา ได้มีพระบรมราโชวาท ให้มีความรู้รักสามัคคี และ ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ถึงเวลาแล้วที่ลูกที่ดีจะได้ออกมาร่วมมือกันทำเพื่อพ่อ โปรดเก็บอัตตาใส่เซฟไว้ก่อนได้ไหม ประเทศไทยทุกข์แย่แล้ว
ทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย ลมอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณจงพินาศจากเมืองไทย